นโดยถึงยังยังคดีคันว่าลูกเมียขึ้นหอดจอดถึงก็ยังสีคืนเอาได้อยู่แต่ว่าเมียม,มือนั่นช่วงเข้ามาอันเจ้ามีเพชรเล่นยังชนิดชีเนาะว่าวก็พ่อยนั่นใครสีคืนเอาได้นะ่นะอเจ้านั้นยังสีคืนเอาเออคันว่าเมียมังหักค่อยคืนเอาได้เอาค่อยยังไม่ได้ปลาได้มีน่นได้ค่อ,อยว่าจะชื่อได้มาสร้างว่าห่างกันไปกยังโดยวเดียด๋วยวเียนั่นกันอยู่เอาอะไรมาตู้อันนี้ด้ษฐะ เอานี่ก็เอาคือกันนะเอาสองเลยเนาะโย่ป้าโตโบยันโบแมนว่าอ้าหยกโปโบยันโบได้คุ้มได้เมีอะชั่มช่องนี่วู้ยอ้ยหยกโปให้น้องให้หยกโปมือนี่น้อยค่อยขบว่าด้วยรวยแท่นั่นกับหักเบิ้งได้เนาะได้ชั่มโดยหักเลี้ยงเขาเจ้าคุ้มเนาะาง่ยๆสักอชงไงซะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ที่หักแพงเบิร์ตสกคนเบิดสุมองสุบัติเดพอพอ้อพ่อพ่ออับซองยูทูบบ่าวลาวพาเพื่อนพี่น้องเลยเนาะมันนี่ครับพี่เละเข้ามาหาทางตุกคอนพี่น้องเลยพอดีเพิ่นโทรไปเนาะอันนี้เพิ่นโทรไปหาเราบ้างอ่าบุรีข้ามาบ่เพิ่นไหวทางสัตว์อย่างสิเนาะมื้อนี้บ่ได้เข้ามาบ่พอดีอ่ามีข่าวเพิ่นว่าเนาะเพิ่นสิข่าวเพิ่นวนะ่จาจักเพิ่นสิข่าวพี่สังพี่น้องเลยเนะาะจักสิข่าวพี่สังก็ยังบ่ฮู้คือกัน สิเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายหรือข่าวจังใดข่าวสิริมงคลบอกหรือว่าข่าวจังใดละสิละสิแตง่งจัดงานแต่งเนี่ยระบอดหรือว่าจังใดอัน้กะจังไปเ่าแล้วกะัไปฟังนํากัเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนสีข่าวไปสั่งบ่าวลาว่าพระเพลินเมื่อนี้เงออียบได้มื่อนี้ผมมีภัยมาเมื่อนี้นนนเนาะมีดาคนเดียวคันหัวด,ดัง โอ้เธอเนี่ก็เจ้าเกี่ยวเข่าแล้วลายเลยเนาะโอ้โหเป็นหน้าเพึ่นเบาะนี้ด้วยจำได้อะไรย่างเข้าไปข้างในพร้อมๆกันเลยเพื่อนกขาหลอกไว้ขากแท้นี่เปื่อในได้ประตูเจ้านี่เนี่ยนี่บ่เบิ่งบ่คิดว่าเออแมนนี่ลีเราก็จอดไว้อยู่นอกคนละโอ้โหอันนี้บ่สวนพักกันไม่ใหญ่กันบุญโฮม ได้แต่สวนเตรียมไว้อีซืือเออทางขึ้นเพิ่นปลาในน้องไปทางใดเบิดแล้วตูก่อนคือว่าน้องคือสินิมหยาบแท้หนามไปอยากนิ้งอยากตีงเลยเจ้าประอยู่บ่เด้อ อ่าโดยสบายดีไหมตุโดยดอโดไปใสโอ้มีแต no. ่พอใหงายขนบ่ออยู่ฮนไปผูกไว้สบอหงัวน่ะเาั้นปล่อยบ่อเขาจะให้ปล่อย่นดไหนอันนี้เดือนสิบ อันนี้เดืนะเอนสิบสองเนาะเขาประกาศแบบปล่อยมือปล่อยายได้ไปใช่ไหมจนได้ปล่อยโดยจะชิบไปปล่อยได้ไนดี่ก็ยโยองเขาพันรีได้บ้านอย่างไรเขาพันเลย,ยโะเขาบ,บอกว้หนาเลยเอาเอาโดยสบายดีนนขอว่าเจ้าเอ็มพันมาฝากเจ้าเออบิดได้แต่เอ็มลอยชอบใจลายฝากเจ้าครับมันเงียเจ้าบ ขอขอกินข้าวกินหนักกันแล้วบ่เนี่ยแล้วกินแกงเห็ดเออแม่ตู้เพิ่นไปใหญ่งัวเพิ่นมาเผ่นไปเจาะงัวใครอยู่งัวมันบ่กยานแดดมันบ่ตายดอกงวนั่นะควายกัดทุกที่ทุกเนี่ยยานแดดเสือยข้องแขงข้องขามันอะไรมันจังมันเจียวเนาะเป็นอะไรเดียร์นี่เป็นจังไรสบายดีเออแบบสบายดีอยู่เขินแต่จะข่าวจะหน่อย ข่าวเนี่ได้พระเทาเก่าคุณนาะพ่อนั้นคุณนั่นข่าวเทวเพิ่นนั้นเลยเพราะว่าวัตถุในนาคุนั้นมี้ต่ก่อนนะแต่พระเทาอยู่ไส่พระเทาอยู่ไสพรเทาอยู่บ้านกลางน่คุณแหล่ะโอ้พระเทาเมียเก่านะพรเทาเมียเก่าเจ้าอืมอืมบ้านนี่แหละเล่านานาเล่าตัวหนึ่งน่นโบได้เห็ดเห็ดโบได้พอวันนั้นเย็นแข็ง มันมันแข็มันอนั้นดินแข็งกับแมนมันบ่แมนดินแข็งยันว่าเจ้าทีแห้งอันแปลว่าดินนั่นดินห้อนอ๋อดินห้อนดินห้อนเห็ดบ่ได้โดยโดยไปเห็ดกับบ่ได้ไปเห็ดกับบได้เพราะว่ามันมีวัตถุอยู่ในในนาเรานะเห่นว่าลูกเล่าหันบัวปะกับข่อยนั่นข่อยชีวังรวยอยู่ได้โอ้โหเถ่าอย่ได้โดยโดยข่อยหูจักยู่บดมันนัน วัตถุดันยุ่งอยู่ในใสอยู่ในหน้าเราเน<อ>ี่ยบ้านนี้เลยตะกี้คอยว่าทุกแรงทุกใจนี่เนาะเลยชีพักกันเมื่อกับมีอนนะไะชีให้น้องใช่บริลงกๆมาอยู่คุณค่อยช <c oughs> ิเมื่อนอนอยู่หันประมาณวังเดือนเนาะค่อยชีพีเอาเครื่องมานั่นแหละโดยแน,นาพ่อเท่าเนาะนีชีพีเอาจุมันได้เนาะพอเท่าเมียคนใดพรตุเอาเมียผู้เน<อ>ี่ะน,นางหุ่นผู้เมื่อวังกนินกับลูกโดยโดยผู้สิบเจ็ดปีนะบ่ คนนี้แหละแล้วก็ชงมันพิจรช่วงไรมาหาอยู่นี่แต่แต่ว่าเว้าน้ำบร้อยเว้าเนาะแต่ว่าเฮือนมันผู้อยู่อันแต่โอ้ยนั่นเราจับจุะะ้เราเราว่าขันเจ้าจะพบก,กับเมียเจ้านั่นเหมือนเด้อมหรอ๋อประกาศเลยสิประกาศข่าวฮ,ฮะ,อะ,อะ,อะอกอเถ่าเก่าเออเออเออเนาะคะแนนดรกจะติดต่อมาแน่หรือว่าเจ้ามีเบอร์จะโทรไปใครเปิดหาบแน่บริหารมากใครคนอื่นมากก็ได้โดย พี่น้องเราเองนั่นแหละมาเลยเว้ากันมาว่ามาลมกันเนาะเออมาลมมาเว้ากันนะโดยถึงยังยังคดีคดีมาลูกเมี่ยคืนหอดจอดถึงก่อนยังสี่คืนเอาได้อยู่แต่ว่าเมียอมืมอนั้นนั่นช่วงเข้าไม้เจ้ามีเพชรเลย่างเช่นอีกทีเนาะว้ากับพ่อยนั่นใครสี่คืนเอาได้น่ะเจ้านั่งยังสี่คืนเอาเออคันว่าเมียมังหกคอยคืนเอาได้เอาคอยยังไม่ได้ปาได้มีเนได้คอยว่าชื่อเได้มาสร้าวหวานเฮือนห่างกันไปกยังโดย์ ่อาอะไรเมือตู้อันนี้เดซ่าเอาอันนี้ก็เอาคือกันเอาซองเลยเนาะโย่ป้าตุบโบยานโบแมนว่าอ่ะยกโป้โบย่านโบได้คุ้มนะเมียช่ำชองนี่โว้ยอ่ะยกโป้ให้นอนให้ยกโป้เมื่อนี่นอนคอยขบว่าร้องรวยเท่านั้นกับบาหักเบิองได้เนาะได้ช่ำโดยหักเลี้ยงเขาเจ้าคุ้มเนาะยังไงซักคุ้มช่ำชองนี่นอนคอยเฝ้าให้ตุ๊กทาหลักดินดอก หักแต่ว่าแล้วแต่ไผแต่มันอันนี้ก็ดีรับแต่ว่าพอพื้นหนาแต่ว่าขึ้นฮอดโดยโดยจอดถึงยังก็ดีเนาะการมันสิเป็นไปได้เนาะเออการมันเป็นไปได้ก็เพื่ออะไรใครติดก็แหละอะไรลูกเมีย่นังนั่นแหละจะคอยจังบอกอยู่ไม่คอยบอกได้ถ้ายังว่าขึ้นฮอดจอดถึงก็แม่นว่าเธอเธอว่าทุกทุกได้ยานก็แม่นนะโดยแล้วทมาหาโลดคอยน เดียวนี่นะคอยทุกทุกได้ยากบ่อหรือว่าบ่อคุ้มบ่อกลางในเงินคำคำแก้วเลยกระทษมาทะมาบอกคอยคอยนัอทอนเพราะได้ชื่อยู่ชิกินก็คือโชคช่วงให้อยู่ได้กันบอกกันจุกเจือนนาะแมนเมนบ่อเมนโอ้ยใชช่บ่อคอย่ายยังความชูกทุกชุกยากคือเทนชาติเ็นคุณเนาะคนเฮาช่เนาะ่อยแมนมนีต้นเมื่อเวลาไป ล่ามาพอบริหน้ากะทิบัวยังนีงไปแบบบัลามาบุคอบนั้นเราพึ่งพึ่งชงช้านี่ยตัวเองโดยอาสัยทามใจเจ้าก็ยังแบบนะยังกินหอดเขาอยู่บอกว่าตัวยังขึ้นหอดอยู่ได้ยังกินหอดเนาะเอาใหม่แล้วก็ยังขึ้นหอดอยู่โอ้แม่บ้านช่วยเพิ่มขินหอดผู้น่อยเนาะขินี้ดเนี่ยน้อยอยู่บ้านอย่างวรนั่นนั่นได้ครับคือเบื้องหนึ่งขึ้นหอดเบื้องหนึ่งก็กได้วัตถุได้ หน้าของพระเทวะแหละวัตถุนะ่ะไพวาตัวก่อนอย่างหูมีแต่ก่อนเจ้าบุหุบอกว่ามีอยู่ครับเป็นจักซชีเดอมันใจบอกบานนี่แหละมันเป็นจังซชีกับพระท่านว่ามันใจแท้พระเทาวาหน้าธงนั่นทั้งเนี่ยพร้อมเห็ดบบไรเห็ดแล้วมันก็มันเป็นอย่างมีอาการเป็นรุนเหรอเป็นเคยเห็ดแล้วเวนาะอเอาชวนาอกปะเดียเ๋ยวนี้เป็นปะเป็นเพื่อเป็นหั่งเมี่ยนโดยขอบเห็ดบบไ้มีวัตถุ เป็นหน้าหือเอาไว้เลยเป็นหน้าหื้อเลยคอยว่าป้า oh. ว่าคืดในใจเนี่นะพีชิมานี่ที่ป้าให้น้องหนุ่มมาเห็นกับพีหรือว่ามาเผากระแม่นนะมีเราคนเห็นนะแต่คอยชิมว่าพีหานวัตถุในหานแหละในดินโตนันแหละโดยดิน,น,น, oh. ดนในนาพักเ่านั่นป้าตัวขับไปได้โดยหั่นนะั่นเอาคุย <c oughs> เครื่องเนื้อหั่นนั่นคอยว่าชื่อแจงหรือมันเขาเชเ่าไปบรรจุอัน นี่เนาะเฮือนหินเฮือนพี่นันธาตุดันยังธาตุพนพนมไปแบบนี้บ่บ่แบนธาตุพนมองโตธาดได้พาธาตุโพนนี่บ่ธาตุอิงหัางนี่บ่บ่บ่ตตุุใต้พนันทางเฮือนหินบาหรือวัดพู้นาะวัดพูจะมาซักคุณบ่เออเขาฉิไปบรรจุตัวนั้นอันนเองเดี๋ยวไปแล้วมันแล้วก่อนเลยเขาบรรจุเวียนหันอยู่ดองหันโดยเลยก็เลยอยู่หันเลยอยู่เอ้าไม่ที่ไปใช้ก็อยู่น้ำเลยเดี๋ยวบ่มีผู้เอาขึ้นมาเนาะบ่มีผู้เอาขึ้นมา แต่ว่ายัางมันแกนกันกันกบเมียผู้นี้นัน่นเอาคุยหักบัวดอกว่า,ววาิลักดำหลักหลวงหลักเสาหลักนายนัน่นโดยคุณมายอยู่หัมันหลายตัอได้คอยช่างชาวบุญคอยไปเหยียบดินตอนนั้นคอยไปยักลุกวัตถุนั้นที่ว่าเก่าแก่อยู่น,ะนันเขตด้านขนนี้นะ่นนะเลยเดยวคอยเคยเอาผ่านมา อาขึ้นมาหักเอาให้มู่ด้อเอาขึ้นมาได้ไมมนบ่พอตุ้คือกันกับห้องเจ้าพังแต่พ่อแต่แม่แต่เอ้ยแต่น้องมาคอยกับ่ยไปผ่านด้ยดยเอามาลายบอลอยู่นี่เอาอยู่แน่นขีดวางเฮาหนี่กับนีบอลน,นึงเอาอยู่แถวอันบ้านเพียงหักเราตายเลดยดอกผู้เอาคอนำกันมันด้วยคนบ้านเหล่าบ้านชุลิยานี่แหละบ้านเหล่าชุลิยาเนี่ยบ้านเรล่าชุลิยาห์หลงไปคุดโอ้ย นี่เท่าหนึ่งความคิดื้อเนาะขุดลงขุดลงมันชับแทนมาเลยได้บ่เนี่ยมวเขาผังนั่นเขาขิดก่อดินก่อหินเนี่ยชับปัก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 เฮ้อเทิงแล้วบาเนี่ยม้อนความคิดื้อนั่นไปขุดจะกคนเจ้าไปเอานี่หลายคนแล้วหาคนเแล้วอ๋อฮะบ่เนี่ยผู้ชี้ได้มีอาชองมีอาช้ำมีอาบาดนี่แหละได้เกินอันนี้แหละบ่โดยม้นหลุดเกิดน้ำโลดบ่เนี่ย ชาติขึ้นมาในอันจักหน้ามาเทใส่จักมาเทใส่แล้วมันขึ้นมาในหูนั่นแหละในหุ่มนั่นปุ่นปุ่นด้ยเฮวยเขาขึ้นจะโคอะไรดอกเดี๋ยวมังคนมึงลอยโคกันในอันนั after, ้นน่นจนอยากตายตัวเองก็ชอบมันคุ้มหมได้เด้มันมันว่าเล็กเลือดทานแหละโอ้ยว่าจนอยากตายบ่หน้าเห็นแล้วบอกว่าในนั้นตีนี้คือใครเนี่ยขันมฮอบบ ช่างปากช่างว่าช่างนั่นช่างนี้ก็ชิเป็นไปก็บปจักแเลยหรืออะไรกัน,นว่าวตุจานก่อนนี่เราก็งานนั้นว่าอันไหนเพนออกงี้เราก็บอธรรมดาเด้อตุ๊จันทร์ก่อน,น,นั่นแล้วคอยโทษเด้อตุ๊เ<น>จ้าน่ะเคยมีเมียบา้านนนหังอยู่ปะนนหังต้นนนแห่นี่บ่แม,ม่นแม่นแม่นแหละเคยมีเนาะเขาว่าบอกเอ้าก็มีได้ยินมาแววๆอยู่ท้ายได้ได้ยินมาว่าเพราะว่า อ่าเขาเจ้าเห็นแบบว่าเจ้านี่แหละแบบออกสื่อออกอยังเห็นเลยอือแบบว่าเพิินกานนี่แหละนี่ฮอนลูกเหละโดยนี่<อ>แหละลูกจะสื่อในใดคือว่าวงหรือยังก่อนเริ่มละคะว,ว,วงนี่เละว่าแมนเบ้าโบเออแม่แล้วเบ้า <laughs> เพออื่อนหน้ามันพูดทางกอลบ้านเดียว <laughs> อฟบ้านบ้านนี่แหละคอยป้าคอยเอาแหละเอากระแมนเข้าคข้าขี้นี่ละงอายนำ ม่ป้าหน้าชาวเออผู้ที่ว่าอย่างนี้เราก็เชียร์แล้วนี่นี่นะโดยๆๆบาดนี้แล้วไปลินมานดปากันกับเมียกกับเาเ่าชื่อบาดนี้แลลินมานแล้วล่ะก็ตัวเองก็ไปให้แล้วก็บ่ได้หลายดข้านั่นเนแสนหากับวตัวนึงน่วหน้าก็สิอดสิบ่แพงเนาะแต่ว่าเงินก็หายากเนาะเนาะโอ้เงินแสนหาตะกี้พอแห้งเนาะแต่งเมียนี บ,บ, ane, บ, i, บ่เกินด้เช่าพันเช่าพันกีบนี่เลยไปเทียร์ให้เมีอะไรผู้นันเชนหาเขาเคยบังคับแล้วเชนหาแต่กี้กะพาตพี่น้องโอพี่ม่รนเอยบ้านนี้เลยครับก็เลยไม่ได้เอาเราก็เที่ยวไปเพื่อนเราแล้วเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วเขาบอกแมนเมียหรอกเป็นชู้กับว่าแมนนะบ้านนี้ก็เลยไม่ได้ไปเฮิงอติบ้านเราเราไปเอาผัวอยู่บ้านนนคุณบ่อนก็เอาก็เอาพี่น้องกับตัวเองนี่หรอกเอาเบาชวนอืมเราเอาบ้านนี้เรา เราก็เชียร์อยู่แต่พุ่นหรอกเชียร์อยู่แต่เฮื่อผัวไปเลยเฮื่อนบาชวนไนละนบ,บ้านคุณบอกถูกเพราะกันอันนั้นกะม้ามา,มาอยู่บ้านที่แล้วม,มันกันมันก็ยิ้มยู่เขาชุ่มเชี่ยว,วมันทำมหายอยู่ไม่ได้ไปนามันจะเถื่อันเลือตัวเองเลยแล้วนี่นะบุแมนได้ลูกอันกับเมียอันลูกกับเบาช่วนโดยโดยนับเป็นเมียว่าได้แล้วเขงจดได้ดดดลูกคนหนึ่งคนนี้ก็ยิ่งนะ สรุปม ah, oh. so, oh. no, ือ <Spike> น <Vir> ี่เนาะที่ว่าโทรเอาโทรห้าเฮาเนี่ยไปบ้างสีข่าวเนี่ยคือข่าวห้าพ่อเท่าเนาะอห้าพ่อเท่าห้าพ่อเท่างานว่าพนยังอกันเรื่องเครื่องชนชนอยงที่อยู่เป็นยังเบิ่งยังติดตามนั่นเอเนาะบอยให้หายเครียดนะโดยยังก็ดีให้เป็นพี่เป็นน้องกันอีกคือเกาแลเบิร์กพี่น้องเขาเจ้าเจ้ากระโมีเลยบะฮะเบอร์คนในบ้านแล้วว่าเป็นพีเป็นน้องมเจ้ามีอยู่ัแต่ว่าเขาลืบล้างออกไปเลย เขาว่าได้ขอเป็นเพื่อนเขาจะว่าอันนี้จะก่อนครับโทูหาก็ได้คือป้ากัมีน้องชายก็มีแบบนี้ลุงก็มีแบบนัะบ่าวของกันเรานักกันมีทูหาไฟบุติกแนี้เขาลืบลราออกไ่เลยเนาะโดยโดยจากตัวเองนี่คือกันกับเขาว่าคอยคอยในบุจักว่าเมียนอยู่นหารคอยหุ้จักพ่อแหงดีนี่เมียคอยนัะคือกันกับเมื่อบุญชงคือว่าเมื่อวันที่อันชิบชีเมื่อเนี่แล้วคอยกินชิไปไปหา ไปนอนอยู่ได้ตะโออย่ันก็ชินอนบ้านผักมันชี่บเจอบบกเมียนะแอกมองโลดวันที่สิบสี่สี่หอดนี่บ่เออสิบสี่สิบบ้านนี่แหละเจอกระเห็นแหละคอยก็ที่ขายิีตีบ่อคอยหยาถามบึ้งมาถามมึงเมียเพราะเมือนั้นมันต้องอองไปเลยแต่มันก็ว่าอยู่กับคอยตะกอนก็ดีมันต้องออกไปในในบุญน่ะหนอโดยเอาไปหลังกันเขาเห็น้ากอนก็กบสิลบเจ้าเขาสิลี่บ้านนี่ลี่ลี่ก็ตามมาแล้วมันลี่ก็ยามมัน นอกจากเจ้าเสียนเขาแหละครัจังสิพบประธานนี้ไอยชีไปชัยนามันบอมันอยู่คนกับผู้จักคือหนาดีน,ออนี่นะแล้วไมียากขยพวกนี้นะบ่ามันคขาชี้จักหรอกขายบอกเขาชี้จักเอยชี้าาาาลาดตั้งแต่บอลทางลาดตัดไปชัยนาห์พอเท่านี่ผ่าดงไปอันผ่า,านั่นไปทันตัดเฉลิมกันยังได้เขาชี้ปรจักเบิดในเขตนัะเขยไปที่หนึ่งเลยเขาพูดเลยโดยแปลว่าเข้าไปบ้านกลางไม่เหมันบันเกี่ยวผมเกี่ยวขึ้นมาพี่เกี่ยวมาอันตะโวยพี่ อันนาเผื the the <c ười> ่เท่านั้นค่อยมางบึ้งนี่ยย่างแต่แต่นาเผื่อเนี่ยมาหาอันมึงจะโอยไหนหมดกายิ่ไปไดประมาณวังได้บมด่องลักก็ได้แหละคเออทีเอาเพิ่นค่อยบึ้งนี่เนาะเอามตุ่นไปน้ำบ่อไปบุญนี่อืมไปน้ำการบ่อบังเถอก็เอาไปบางเถอก็มันยากคอยกระบอกไปโดยคอยกระมีหมูอยู่เด้ เป็นที่อยู่กับไป่จากการให้เพิ่นอยู่นี่โอ้ยบนบพย่างบดอ๊ะอะไรนะให้มาอยู่เป็นหมู่เพิ่นซะเขาชุมเห็ุด่านี่มาอยู่นี่เขาก็ได้ดอกเบิกค่าดอกเดบิสิบ่ป๊บเมื่ออันนั้นเมื่อ mon สบเท่าไรเมื่อเท่าก็อเดี๋ยวนี้จะไปก็ไปแนะบัดจิวอืมเป็นบัตจิบบไปซะบ่บ้านยังเกาะบ้านเพิ่นอยู่นี่แม่มตุบ้านจะอยู่นะบ้านียังเกาะบ้าน mon เลยเมือง อยู่ในเมืองเลยบ่อ๋ออยู่ในเมืองมับ้าน่อนอยู่ในเมืองมุ่นเลยโตเมืองมุ่นเลยแหละเมืองเมืองมุ่นในใหญ่สัมเมืองอันเซโนเฮาอยู่บ่จอกเหล่คอยกระปุยังเหมืองจักเหลือป๋อโบ่้ำหรอกมันเป็นบ้านบ้านแล้วเขาใช้เมืองชื่อๆคือกันกับเมืองอันนี่แหละเมืองอัินเยิงอันนาคุจันห้องเดียวนี่นี่ยอ๋อเมืองอัศพรเมืองอัศพรแบบนี้แหละ โดยโดยจัเฉพาะตัวนี้ก็มาจักอะไรใหญ่กว่าตัวเมื่อก่อนนะเป็นหมู่บ้านเนาะนาคุจาน,น,าจานบ้านมาเปลี่ยนเป็นเมืองอัสพรเมืองอันนี้นะเมืองพริเมืองบุกเหน็นดิเมืองอันขอเขาเยียออกแล้อว่าเนี่ยเป็นบ้านเด่น,นเด่นบ้านดงเห็นทองเน้นๆบัดเป็นเมืองอันนี้เป็นตัวนั้นเด่นอย่างไบ้านดงเหน็นในเมืองอัสพังทองเออเออแน่นอนคือกันกับอันไม่อยังอันแกงกอกนี่ยนะ แกงกอกจับพรเมืองจับพรเมืองจับพรเมื่อก่อนกับบ้านแกงกอกใต้แกงกอกเนื้อเดี๋ยวนี้เมืองเมืองเมืองจับพรโดยก็มาตั้งเป็นเมืองจับพรแต่ว่ามันหลายหลายอันนั่นแหละเดี๋ยวนี้ตั้งแกงหอกเมื่อไปได้ของบ่อันั้นมันซื้อเขียนมันมันปวดน้องเขียนไปหนึ่งเขาเกี่ยวได้หลายครึ่งเลยได้นอน กูมือนี่กะเกี่ยวอยู่บ่บ่บันี้เขาบ่าได้บ่มือมามื่อวานนะกูเกี่ยวโอ้ยอยู่ไชคนเกี่ยวเขานะตุ๊บันไปเมาเลยเนาะวอเจ้าว่าเขาเกี่ยวนาเขาอยู่ปะจักะ๊กซะบ่เขาบ่ได้มีน้าเขามาเห็ดธนาคอยนีเอ่อเห็ดปั่นกันนะแปลว่ารถไถกับรถไถย่อยน้ำมันคอยผุ้วิ่อย,ย,อยอบางทีย่านแบบว่าเขารอฟังเบ,บึกฟ,าฟ้าเบิือฝนหมดจั๊ก เลยยุดยุดเกี่ยวเกี่ยวยุดยุดเกี่ยวเกี่ยวหนาฝนเนี่ยมันหยุดแต่วาดเนี่ยฝนมันหยุดเลยเดี๋ยวนี้มันแดดมันมีแต่ชิลุ่มเลยวันมันมีฝนอีกอยู่บ่มีนะแล้วทางมีนะมันมีอยู่แล้วหอกแต่ว่ามันหยุดไปด้มเลยนะแล่วมันข่าวอันพยุนั่นยุดแต่วาดนี้ตามันมันข่าวกินกาแฟบ่เนะยกินกาแฟบ่เด้น่ะมันราเรา น้ำซ่าเนี่ยกินอยู่ยาหอมยาประยาหอมโอ้ชงใส่น้ำหอมกินเลือกทิ้หลายอันกินผู้ดอกน้อยนี่อันนี้เราจะกินได้หรือเปล่าซะตัวนี้เทาก็กินอันลาบปากแจงลาบชีดก็กินปัญญาก็กินปัดนันหมากก็กินผู้ก็กินชเชียดก็กิน หลายแนวกินโดยกินหลายอย่างเพราะกินหลายอย่างกายดอกตุกเกอเราเก่งยี่ดอกเมียชักตัเลยเมียบ่มีอะไรมีเมียนี่กินนั่นกินหมากกินผูหลอกอะลรทุบยาอทุบยานี่สองชําเมียผ้ได้หักแต่คอยเอามานี่ชุมชุบเก่งเก่งกับหย่าเลย จะมีจะมียาออกให้บ่บ่เขายาเองเขาโอ้แต่ว่ามียาดีแบบว่าอะกินนี่แหละกินนี่ก็พ่อมาเลยเพชรปั๊บเชลดยกับกอกยานพ่อครับเอาของอ้ายเนี่ยว่าชูบทนทนตัวเองเลี้ยเบิ่งมันก็ยาหยาดเลยยงทิ่นด้วยานหายมันนะยู้ยุดยานแต่อยู่อยู่บ้านแห่งทๆแล้วมันมาอยู่ดูกันกระบังนะ บเลยถ้าดูกระบอกเนี้หัวกันนะหอันนั้นมันโบไม้มันสีแกนี่อันนี้ไรข้า s o u อันนเนี่ยกอกสวยๆนั่นโดยไม่เ้าบ้างแล้วนั่นตอนข้า soup เนยเนี่ยันสวยๆันนีไม่ตองอันนั้นใ่ตองใ่ตองเป็นค่ะอยู่แถวบ้านเรานแห้งหลายแ้วอันคอยบอกนะ เอาขึ้นมาเลยมีแต่เจ้านายเอาไปเจ้านายเอาไปทั้งอื่นพู้น้าเจ้าเอาไปทมได้แล้วคือคอยเอาขึ้นมาแถวนั้นแหละเจ้านายเอาไปทังอื่นผูนจะเอาไปใช้แล้วบนเจ้าเนาะของเนวคนเนเจ้าเป็นนายเอาไปเป็นบางทีเขาก็เอาไปเป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงของอย่างของรวมของรวมเกอกของนาไปเป็นเงินนั่น เจี่ยงยังเข้าในนะแต่ว่ท้องแน่นอนบวไฮได้บห็นบวห้แต่จูนี่ไม่ค่อยไปวางนี่ไปอยู่อบอนลนั่นทางคือรับชาวเขาเอาไปแล้วนี่ห้อยคุกมาลำเเป็นโทษที่เขาไปแล้วม่ค่อยไปเหตุบึงมันมันมัน